อโทรศัพท์มาสแกนไล่เร็ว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 โอ้ยผ่านมาเนาะเออ
น่าจะประมาณพรุ่งนี้นะพี่เดี๋ยวหนูแจ้ง
ได้ได้ครับพี่
เออ
ก็ก็แจ้งราคาก็ได้ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นพอได้ใช้ค่าหนี้เหล้าเขาบางปีใหม่
ได้ได้
เออปีใหม่กินหมดไปเยอะ
อ๋อพี่ใหม่ที่มันไปเยอะเหรอพี่
อืมหมดเยอะ ไม่กล้าเข้าซอยหมู่บ้านเลยเขาทวงตังค์
พี่เราต้องถ่ายแล้ว
โทรไปหาเพื่อนไม่มีใครรับโทรศัพท์เลยวันที่ปีใหม่เยอะเยอะเพื่อน
เออ
ยี่สิบกว่าคน
ดูมาถ่าย
เอ้ยอาจารย์เขาเฮ็ดจังไดนี่เฮ็ดจังไดกดตัวใดต่อ
แล้วก็ให้
เอาที่เพลงเรื่องคุยจังไหน
เอาตัวนี้
ไม่ค่ะ
เออเอาบวกเพื่อนบวกเพื่อน
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ตัวเพื่อน
เออนั่นแหละ
เอียงเอียงข้าง แล้วก็
เนี่ยสแกน
ข้างหน้าแล้วก็ให้พี่เขาเปิดกับเปิดฝากระโปรง
เอาได้
นั่นแหละอันนั้นเราสแกนนั่นแหละ
เปิดฝากระโปรงสวัสดีค่ะ
อืมโอเคไปแล้วนะพี่นะ
เออได้แล้วนั่นแหละเอ้ย
ค่ะ
โอ้แน่นอนจริง ๆ เขาบอกว่าอนุมัติทันใจ แต่แต่แต่เคสของเราคิดหนัก
พี่เดี๋ยวหนูขออนุญาตถ่ายรูปรถ
เออได้เลยครับได้เลยครับ
ได้ได้ครับได้
พี่ติดต่อเรื่องอะไรคะจำได้
อืม
เดี๋ยวพี่ถ่ายเดี๋ยวเผื่อเผื่อพี่เขาถ่ายรูป
โอ้เอาเอาเอาเล่มเอาเล่มขึ้นไปก่อนครับ
พี่เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้หนู
เปิดฝากระโปรงด้วยเปิดฝากระโปรงด้วย จะดีนะ โอ้มีการถ่ายรูปนะครับเออ
ไม่ได้มีทางจริงๆพี่มันเหลือทางเดียวตอนเนี้ย
เออไปยังไหนครับอาจารย์ครับเรื่องไหนครับพ่อเอาครับ
มีหลุ่นอยู่เด้
เออสะพาน
แต่ว่าน่าสิได้แค่เก็ดพันก็เอาวะ
ทำหนังเก่าเนาะเออโอ
เออพอได้พอได้ใส่ ค่าค่าเหล้าค่าหยัง
้ รบกวนเปิดฝากระโปรงพี่รบกวนเปิดฝากระโปรงก็บอกงี้ แล้วรุ่นใดวะก็ได้เปิดฝากระโปรงเลยกันแต่มันเปิดฝากระโปรงมันฝากระโปรงรุ่นนี้เอาเชือกดึงนะ
เอาเสียบจ้องไว้เลยน่าจะได้อยู่แล้ว
เออโอ้ยไปเรื่อยๆเออ
พอได้อาจารย์มันก็พอได้มาหมุนอยู่ได้ มันเถื่อมันชนเฮามันจนตอก มันก็ยังพ่อ
เออแมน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 
พ่อซอยเฮาได้
แมนอยู่ดอกแมนอยู่ดอก
ฝากหมู่พวกที่กินเหล้ากันหลายๆเด้อแล้วจะตายบ่โทรศัพท์พี่จะบักวิทุลาก็ปิดเชียง
เออ ล่าล่าล่าสุดได้จำแล้วเนาะนี่
เออ จำนี่ละเฮ้ยว่า
ขายดีดีได้ขายผ่านรถ
ขายพี่น้องขายดีขายดีเก้าอี้ทั้งรถเข็นก็ขายหอรถใช้กัน เออ อืม
อันว่าดีเจก็ขายลอตเตอรี่ก็ดีดี
เออ
ขายฮอดแผงแล้วแล้ว
จะขายท่องใส่
อืมโอ้เปิดได้บ่เนาะบาดนี้เนาะเอาเอาโอ้โอ้ว่าบ่บ้านกับบ่บ้านย้อนเปิดฝากระโปรงแล้ว เอาบ่ขึ้นละบาดนี้กั้นละบาดนี้พี่น้อง
การเป็นงานคือบ่ว่า
โอ้โอ้ยได้จำบ่เนาะจำบ่เนาะน้องเขาบอกว่าพี่มาได้ไหน
เอาฟาดฟาดฟาดมา
เอาก่อนว่าก่อนมาพี่แล้วพี่จะยึดบอกกันเอาไฟยังอาจารย์ เอาไฟจูดเลยวะ
เออ
เออโอ้โหโอ้ย
อย่างเดิมเดิมครับ
พี่เขาบอกว่าแต่ละมื้อแต่ละดีกูไม่รู้ต้องมาเจออะไรอะไรกับเรื่องพวกนี้ เออเออนะครับอาจารย์โลสวนอุบลเรียบร้อยแล้วนะครับเขา
ได้ได้ขอบพระคุณครับ
อืม
ขอบพระคุณ
เออเอาปีดว่าเลยน่าจะเป็นตำมานวะครับ
อุ้ย
เป็นตำมาน
คือที่อาจารย์มือเขาแจ้งมา
เออเรื่องเขาแจ้งว่า
แต่ว่ายอดวันหัวได้จะชุกรถกลับก่อนตอน
เออ
เอา
เอออยู่เขาชิ้นเสื้อแล้ว บัตรครับรถสตาร์ทบ่ติด อยู่เมียอีก โอ้ยโอ้ยวันไหนแต่เนาะวันไหนแต่เนาะเอาไปเงี้ยไปอาจารย์เงี้ยไป โอ้ยเนาะพอพอพออืมเอ็นไงครับ มันเป็นตะมานบ่มันเป็นเป็นตะได้
มืออื่นมาฟังยอด
เอิ้นจังมาฟังย้อนมา
เออ เขาชี้แจงไว้ในได้
ไหลกลับบัด
ว้ายว้ายว้าย
เออ เอากลับมาอื่นจะได้จักบาทแล้วมาเรื่องกันครับ
เออมาเบิ่งกันพี่น้อง
โอเค
ก็ได้ใส่แล้วเราเขาอยู่
เออเนาะ
เราใส่แว่นตาพกพี่ด้วยแว่นตาไม่หรอก อืม
เอ้ยบาทนี้เมียบ่อนุมัติ
เออเนาะ
หมื่นสองหมื่นแต่ดอกเบี้ยนี่คือครึ่งหมื่น
เออ เออ
เออก็บ่เป็นหยังก็ก็การกู้หนี้สินก็เฮ็ดจังได๋เงินมีคันเดียวพอได้อั่นหมุนตัวเห็นจังได๋ก็เห็นดีเห็นงามตัวหาเงินมาให้ว่าให้ไปหาเงินมาให้เนาะ
นี่นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดเลยดินี่
เอาสองมือก็
มึงไปหาหนี้มาให้ มึงไม่ได้หาเงินมาให้
เอาคือว่าซั่นว่าได้เงินคือยิ้มปุยๆใส่อยู่
เออดีไม่มีปัญญาผ่อนนะให้เขายึดรถมึงไปเลย
โอ้ยเนาะ
เอาสิมาให้รถอยู่จังไดก็ใช้ช่วยกันแล้วเนาะว่าเงินก็ใช้นำกัน
เออ
ไม่กูจะปล่อยให้เขายึดรถมึงไปเลย
เอา
ไม่ผ่อนให้เขายึดไปเลยเอาสภาพนี้แหละกู
เอา
เออ กูไม่หลบดี
เออ เออ
ดี
เดี๋ยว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 เพิ่งเถียงกันเงินก็ยังไม่ได้เลย
เออ
เออเงินเงินเขาบ่ได้ว่าสำนักงานยักไงไงเขาต้องรอเอาไปตรวจสอบแล้วอนุมัติลงมา
เออเออ
อันนี้เสียก็เรียกใส่หนีเขาแต่เขาไม่ยึดรถล่ะ
ดีปล่อยให้เขายึดไปเลยเนี้ย
โอเค。